ภาพโดยรวมค่ะก็จะได้แบบนี้เลยเห็นไหมคะ งานออกมานะคะดูสวยงามนะคะดูแทบไม่ออกเลยว่าเรานะคะทำการขยายแล้วก็ต่อความยาวด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคของการต่อนะคะต่อชายกระโปรงนะทุกคนดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะที่เอาไปปรับใช้ได้นะคะ อันนี้คือด้านนอกเนาะนี่ค่ะมันก็จะดูเป็นสองสเต็ปนะคะเห็นปะ ชายข้างล่างจะยาวกว่าด้านบนนะคะ แบบนี้ ด้านนอกค่ะแล้วก็ด้านในนะคะตรงนี้นะเนี่ยค่ะคือจะไม่เห็นรอยโพ้งริมนะคะของชายกระโปรงนะคืออันนี้ค่ะจะถูกครอบไว้ด้านในก็จะถูกครอบแบบนี้ค่ะงานก็จะเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคของงานแก้ค่ะเดี๋ยวดูโดยรวมนะคะนี่ด้านข้างก็ต่อแทรกผ้านะคะดูแทบไม่ออกเลยเพราะเรานะคะใช้ผ้าในแบบเดียวกัน นะคะนี่เลยอ่ะดูด้านหลังนะคะ ชุดนี้ลูกค้ามาขยายอกเอวค่ะอยู่ที่หกนิ้ว อันนี้คือแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเห็นไหมคะว่าออกมาเนียนเป๊ะมากๆดูแทบไม่ออกเลยใช่ไหมคะ ว่าอันได้ทำการแทรกผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะตัวนี้อันนะคะใช้ผ้าจากชายกระโปรงตรงนี้นะคะคือก่อนที่อันค่ะจะเอาผ้าจากชายตรงนี้อันก็มาหาผ้าก่อนนะคะเท่าที่เราหาได้นะคะมันก็คือเป็นตัวนี้นี่นะคะอันนี้คือใกล้เคียงสุดละที่หามาได้นะคะแต่ว่าสีเนี่ยใกล้เคียงแต่ว่าลายอะค่ะไม่ได้ฉะนั้นนะคะอันก็ดูแล้วว่าถ้าเกิดว่าเรานะคะใช้ผ้าตรงนี้มาต่อด้านข้างพวกลวดลายพวกนี้ค่ะมันมีความแตกต่างกันงานก็จะไม่สวยอีกฉะนั้นนะคะก็เลยตัดสินใจว่าจะใช้ผ้าส่วนของชายตรงนี้นะคะ เอามาต่อค่ะแล้วก็จะเอาผ้าลูกไม้ที่เราได้ตรงนี้ค่ะมาทำเป็นชายแบบนี้แทนนะคะ แบบนี้นะในคลิปนี้เดี๋ยวอันจะสอนวิธีการเย็บชายนะคะว่าเราจะต่อชายยังไงนะคะอย่างตัวนี้อันก็จะใช้วิธีการนะคะซ้อนผ้าแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะแล้วก็มาต่อเดี๋ยวจะสอนเทคนิคการเย็บนะคะว่าจะเย็บแบบไหนแต่มาดู วิธีการก่อนว่าอันนะคะทำให้ลูกค้ายังไงอันมีการวิเคราะห์งานยังไงนะคะอ่าโอเคพอหลังจากที่อันนะคะคิดแล้วว่าส่วนของ ผ้าลูกไม้ที่เราได้มาเนี้ยเราจะไม่ต่อด้านข้างเพราะว่าพอหลังจากต่อแล้วมันจะเห็นรอยต่อค่อนข้างชัดฉะนั้นนะคะผ้าที่ได้เราจะมาต่อต่อความยาวของชายกระโปรงแทนนะคะทีนี้เวลาที่เราต่อนะคะงานเนี่ยเราก็จะให้ ให้ให้รูปทรงค่ะไม่ว่าจะเป็นอกเอวนะคะมีความเว้าเหมือนเดิมไม่ใช่ว่าต่อเลยนะคะเป็นผ้าตรงๆต่อมาไม่ใช่เรานะคะก็จะยึดตามไซส์ลูกค้าเป็นหลักเนาะอย่างตัวนี้ลูกค้าค่ะรอบอกนะคะอยู่ที่สามสิบ สามสิบแปดนะคะรอบเอวนะคะอยู่ที่สามสิบเอ็ดนะคะเนี่ยค่ะหลังจากแก้เสร็จนะคะมันก็มีความคอดนะคะของชุดนะเนี่ยค่ะ มีความคอดของเอวคือเป็นตามทรงเดิมนะคะ แบบนี้นะตรงนี้ค่ะอันก็แทรกเป็นผ้าสามเหลี่ยมนะคะด้านนอกเนี่ยทำแบบไหนนะคะด้านในเนี่ยให้ทำแบบเดียวกัน นะคะนี่ด้านใน ก็แทรกเป็นผ้าสามเหลี่ยมเช่นกันนะคะ นี่เลยค่ะ แทรกด้านนอกด้านในนะคะ พอหลังจากที่เราแทรกผ้านะคะ เพื่อที่จะขยายส่วนของลำตัวเนี่ยเรียบร้อยแล้วเนาะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมา เย็บส่วนของชายกระโปรงเนาะ อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวจะสอนวิธีการนะคะว่าเราเนี่ยค่ะจะทำแบบไหนนะคะ อันนี้เป็นผ้าลูกไม้นะคะที่อันหาได้ ที่มีอยู่นะคะ หาได้มาเท่านี้แหละ แล้วก็พออันนะคะเห็นแล้วว่า เราจะมาต่อส่วนของชายใช่ป่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราค่ะเอามาต่อในแบบความยาวตัวนี้จากของเดิมมันหามันถูกตัดไปนะคะ อยู่ที่สอง สองนิ้วครึ่งนะคะ ตรงนี้สองนิ้วครึ่งนะคะ ตรงนี้ที่เราจะมาต่อค่ะ ก็ความยาวให้ได้ใกล้เคียงกันกับที่เราตัดไปนะคะ หรือว่ายาวกว่านิดหน่อยก็ได้นะคะ ฉะนั้นอันก็ได้ผ้าตัวนี้มาเป็นผ้าแบบผืนใหญ่แบบนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดเราตัดนะคะ เราตัดมาแค่ครึ่งนึงแล้วมาต่อมันก็จะไม่สวย แต่อันนะคะ จะใช้เป็นวิธีการพับทบแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ต่อนะคะ ให้เป็นเหมือนมันเป็นระบายสองชั้นนะคะ เป็นแบบผ้าลูกไม้ที่เราต่อไปสองชั้นงานจะสวยกว่านะ เนี่ยค่ะ จากของเดิมมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเรานะคะจะทำการพับทบลงมา อันดับแรกก็ดูก่อนค่ะว่า อันไหนคือส่วนของด้านนอกนะคะ นี่อันนี้ก็เย็บเย็บเพื่อที่จะรวบเรียบร้อยละ เย็บแบบเย็บให้มันซ้ายขวาให้มันประกบติดกันให้มันเป็นวงแบบนี้ค่ะนะคะ คือด้วยความที่ลูกไม้อะมันมีเท่านี้จริงๆนะคะ อันก็จะใช้เท่าที่มีอยู่เนี่ยแหละค่ะ ความกว้างก็พอได้อยู่อาจจะต้องมีความแบบย่นน้อยหน่อยนะคะ ตามข้อจำกัดของลูกไม้นะ อันดับแรกค่ะก็ให้เรานะคะ วัดก่อนค่ะ อันดับแรกวัดลูกไม้ก่อนนะ ลูกไม้ตัวนี้คืออย่างที่บอกไว้ว่าอันนะคะจะให้ ส่วนของลูกไม้เนี่ยให้มันมีความแบบอย่างนี้ค่ะทุกคนเนี่ย ให้มันมีความทับซ้อนในแบบที่ไม่ใช่ว่าเท่ากัน แต่ว่ามันจะเหลื่อมกว่ากันขึ้นมานิดหน่อยแบบนี้ นะคะ มีความเหลื่อมแบบนี้นะคะขึ้นมา อันดับแรกก็ให้เราค่ะขีดเส้นก่อน นะคะ ขีดเส้นดูระยะที่เรานะคะจะวางจะวางผ้าลงไปนะคะ ขีดเส้นด้านบนแบบนี้เลย พอหลังจากที่เรานะคะ ขีดโดยรอบนะ ให้มันได้ระยะด้านบนจะ ด้านบนจะสูงกว่าด้านล่างนิดหน่อยนะคะ แบบนี้เสร็จเรียบร้อย ต่อจากนั้นค่ะเราก็มาหาจุดนะคะ เราจะแบ่งสี่จุดเท่าๆกัน หาจุดด้านหลังก่อน ตรงนี้นะคะคือด้านหลัง ตรงนี้นะคะด้านหลัง อันนี้คือ นี่นะคะ อันนี้คือรอยต่อค่ะ ตรงนี้นะคะ จับไล่มาค่ะ อันนี้คือด้านหน้า ตรงนี้นะคะ ด้านหน้าเลย แล้วก็จากนั้นค่ะ พับทบนะคะ แบบนี้ แล้วก็ขีดเลยค่ะ เราจะแบ่งทั้งหมดนะคะ เป็นสี่ส่วน นี่นะคะ แบ่งเป็นสี่ส่วน หลังจากที่เราแบ่งส่วนของตัว ผ้าตรงนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็มาแบ่งส่วนของที่เป็นตัว ชุดนะคะ ก็หาจุดกึ่งกลางเหมือนกันค่ะ อันนี้คือกลางหลังนะ กลางหลังค่ะ จับไล่มาค่ะ ว่ากลางหน้าอยู่ตรงไหน กลางหน้าคือตำแหน่งนี้นะคะ นี่ จากนั้นค่ะ พับทบนะคะ แบ่งเป็นสี่ส่วนเหมือนกัน ไล่แบบนี้นะคะ แล้วก็ขีดเลย อ่ะ พอหลังจากที่ได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อย จากนั้นค่ะ เราก็จะวางลูกไม้ละ นะคะ เริ่มต้นจากกลางหลังก่อนนะคะ กลางหลังเนี่ยมันจะเป็นรอยต่อเนาะ แบบนี้นะคะ เป็นรอยต่อแบบนี้ วิธีการวางค่ะ เราจะวางลงไปแบบนี้เลย แบออกมานะคะ แบออกมา พอหลังจากที่เราแบเนี่ย เราจะเห็นแล้วว่ามันก็จะมีเส้นนะคะ เส้นที่เราขีดเอาไว้เห็นไหม นะคะ เส้นตรงนี้ เส้นตรงนี้ค่ะ เส้นตรงเนี้ยเนี่ย ที่เป็นรอยที่เราพับแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เส้นตรงเนี้ย ให้เอาเส้นนะคะ อยู่ตรงชาย เว้นจากตรงปลายขึ้นมาประมาณสักหนึ่งเซนก็ได้นะคะ แล้วก็จากนั้นก็กัดเลย แบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะด้านข้าง ตรงนี้นะคะ ที่เราได้แบ่งไว้เป็นสี่ส่วน ก็มาดูค่ะว่า รอยนะคะ อยู่ตรงไหนนี่ รอยอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ สีแดง อันนี้คือเราจะแบ่ง นะคะ แบ่งหาจุด จากนั้นก็กัดเลยค่ะ นี่นะคะ ตำแหน่งเส้นแดงนะทุกคนนี่ ตำแหน่งเส้นแดงที่ขีดตรงนี้ค่ะ ก็จะอยู่ตรงชาย จะได้หน้าตาแบบนี้ แล้วเดี๋ยวไปดูวิธีการเย็บอีกทีนึง มันก็จะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นเนาะ อันนี้คือส่วนของด้านหน้านะคะ ก็เหมือนเดิมหาจุดกึ่งกลาง ก็จะเป็นตรงนี้นะคะนี่ จุดกึ่งกลาง ก็เหมือนเดิมวางตำแหน่งของที่เป็นเส้นที่เราได้พับ พับแบ่งอะค่ะ นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็จุดสุดท้ายค่ะ เหมือนกัน ตรงนี้นะคะ นี่คือเส้น เส้นแดงที่เราขีดโดยรอบเอาไว้ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูเห็นภาพแบบคร่าวๆก่อน นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เรานะคะจะเย็บแบบนี้เลย มาถึงขั้นตอนของการเย็บค่ะ ก็อันดับแรกนะคะ ของเดิมเนี่ยเราได้กัดเข็มหมุดไว้แบบนี้ใช่ปะ เราจะเริ่มจากจุดไหนก่อนก็ได้นะคะ แบบนี้นะ ต่อจากนั้นค่ะ เราก็เอาเข็มหมุดนะคะ ออกก่อน แล้วก็ เอาตรงนี้นะคะ เส้นสีแดงนะคะ ครอบแบบนี้ นะคะ เส้นสีแดงนะคะ คลุมไปแบบนี้นะคะ เพราะว่าจากของเดิมอันให้กัดแบแบแบบนี้ใช่ปะเนี่ยค่ะอันให้กัดแล้วก็มันจะมีความแบของผ้าแบบนี้อยู่ นะคะแบบนี้นะ ตรงนี้ค่ะตำแหน่งเส้นตรงกันเรียบร้อยจากนั้นเส้นแดงที่เราขีดตรงนี้ค่ะให้มันอยู่ตำแหน่งตำแหน่งตรงปลายผ้าของตัวชุดอ่ะ ก็เอาลูกไม้นะคะครอบไปแบบนี้ครอบตรงปลาย นะคะ แล้วก็จากนั้นค่ะเราจะเดินเส้นเย็บนะคะเข้ามาประมาณหนึ่งตีนผีค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อจากนั้น เรานะคะมาดูระยะค่ะ ระยะของช่วงนะคะเมื่อกี้นี้จากเข็มหมุดฝั่งนู้นใช่ปะ มาหาจุดเข็มหมุดฝั่งนี้ค่ะที่เป็นช่วงที่อันได้กัดเอาไว้ก็เหมือนเดิมให้เรา คุมไปแบบนี้นะคะ แล้วก็กัดเข็มหมุดไว้ก่อน จากนั้นเราก็ดู ความเฉลี่ยนะคะด้วยความที่ผ้าตรงนี้มันจะมีความมากกว่าตรงนี้เนาะมีความเหลือของผ้ามากกว่าตรงนี้นะคะฉะนั้นเนี่ยค่ะเราก็จะต้องจับย่นนะคะค่อยๆย่นเข้าไป ย่นในแบบให้มัน balance กันนะคะ นิดๆหน่อยๆนะคะจับ balance เดี๋ยวอันจะให้ดูหลายๆมุมนะคะเดี๋ยวดูมุมนี้ก่อน นะคะจับแบบนี้นะคะ ริมผ้าตรงนี้ค่ะเกลี่ยเข้ามาด้านในให้หมดแล้วก็เดินเส้นเย็บนะคะระยะหนึ่งตีนผี นะคะ ค่อยๆจับย่นผ้าเข้าไปทีละนิดเพราะว่าผ้าเนี้ยค่ะมันย่นได้ไม่เยอะอยู่แล้วเพราะว่า ผ้ามันไม่ได้แบบเป็นชิ้นใหญ่นะคะย่นเท่าที่ได้นะคะ ค่อยๆเฉลี่ย ริมผ้าตรงนี้เส้นสีแดงนะคะตรงกันกับ ชายเดิมของตัวกระโปรงด้านใน จับไล่แบบนี้ หลังจากที่เย็บเสร็จนะคะก็จะได้แบบนี้เลยเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เห็นไหม คือด้วยความที่ตรงนี้ค่ะเราเนี่ย ห่อค่ะ สังเกตดูไหมตรงนี้นะคะตรงนี้คือชายเดิมของกระโปรงใช่ปะเนี่ยค่ะเราก็ห่อแบบนี้นะคะ นะคะมันจะได้แบบนี้เนี่ยการเย็บแบบนี้ค่ะมันคือการเย็บห่อตรงปลายค่ะโดยที่มันจะได้ไม่เหลือตะเข็บไว้ด้านในเห็นไหมคะด้านในก็ไม่มีตะเข็บเห็นไหมคะก็จะเป็นผ้าส่วนของกระโปรงด้านในคือด้านในจะไม่ได้เห็นเป็นรอยเย็บ เป็นเป็นพ้งริมรอยเย็บของเดิมอะค่ะตรงชายกระโปรงเราจะไม่เห็นเพราะว่าตรงชายเนี่ยมันจะถูกซ่อนอยู่ข้างใน แบบนี้นะคะ นี่เลยแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายค่ะเราก็ทำการเดินเส้นเย็บนะคะตรงนี้นะคะกดโดยรอบเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้ เดี๋ยวไปดูภาพโดยรวมกันค่ะ ภาพโดยรวมค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลย เห็นไหมคะ งานออกมานะคะ ดูสวยงามนะคะ ดูแทบไม่ออกเลยว่าเรานะคะทำการขยายแล้วก็ต่อความยาวด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคของการต่อนะคะ ต่อชายกระโปรงนะ ทุกคนดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะที่เอาไปปรับใช้ได้นะคะ อันนี้คือด้านนอกเนาะ นี่ค่ะ มันก็จะดูเป็นสองสเต็ปนะคะ เห็นปะ ชายข้างล่างจะยาวกว่าด้านบนนะคะ แบบนี้ ด้านนอกค่ะ แล้วก็ด้านในนะคะ ตรงนี้นะเนี่ยค่ะ คือจะไม่เห็นรอยโพ้งริมนะคะ ของชายกระโปรงนะ คืออันนี้ค่ะจะถูกครอบไว้ ด้านในก็จะถูกครอบแบบนี้ค่ะ งานก็จะเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคของงานแก้ค่ะ เดี๋ยวดูโดยรวมนะคะ นี่ ด้านข้างก็ต่อแทรกผ้านะคะ ดูแทบไม่ออกเลย เพราะเรานะคะใช้ผ้าในแบบเดียวกันนะคะ นี่เลยอ่ะ ดูด้านหลังนะคะ เอาไปปรับใช้กันได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคนึงนะคะ ที่จะทำให้งานค่ะออกมาแบบสวยงามนะคะ แบบนี้เลย เห็นไหม สวยงามค่ะ